กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพผมบ่าวเตียสามตรงเดินทางมาวัด หลวงบางไต่ครับครับก่อนบ่าวเตียเดินทางมากราบไหว้จุดธูปขอเลขกับปู่ท้าวเวสสุวรรณกระเดก สี่หนึ่งกับสี่หกครับ ครับบ่าวเตียเดินทางมาอีกครั้งหนึ่งมากราบไหว้จุดธูปขอเลขกับปู่ท้าวเวสสุวรรณอยู่ที่วัดวัดหลวงบางไต่ครับครับหาตัวดีตัวดีไปฝาก เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกเจ็ดครับเป็นแนวทางเลขรัฐบาลจากกินแบงครับ ครับบ่าวเตียเดินทางมาถึงหนาปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้วครับ ครับเราจะไปกราบไหว้แล้วก็จุดธูปขอเลข กับปู่ท้าวเวสสุวรรณครับฝาก เอฟ ซี ครับงวดวันที่สิบหกสิงหาหกเจ็ดครับ เป็นแนวทางในรัฐบาลจากกินแบงครับครับเบาเตี๋ย จุดธูปงวดก่อนก็ ก็เลยเลขไปฝาก เอฟ ซี ครับสี่หก ครับกับสี่หนึ่งครับเข้าล่างเข้าบนครับ ครับเบาเตี๋ยเดินทางมากราบไหว้ขอเลขอีกครั้งหนึ่งครับ ครับ เบาเตี๋ยกราบไหว้แล้วจุดธูปขอเลขเดี๋ยว บ่าวเตียจะพาท่านผู้ชมไปลุ้นตัวเลขกับบ่าวเตียพร้อมกันครับ ครับ ตัวแรกออกมาแล้วครับครับปูให้แล้วครับตัวแรกเลขหาเลยครับผม ตัวแรกเลขหาครับ ครับบ่าวเตียจะพาไปลุ้นตัวที่สองครับ ครับท่านผู้ชมดูตัวเลขตัวที่สองกับบ่าวเตียพร้อมกันอีกครับ ครับ ตัวแรกเลขหาเลยครับ ครับ ตัวที่สองเป็นเด็กเก็ตครับผมครับ ครับตัวที่สองนี่เก็ตนะครับ ครับบ่าวเตียได้สามตัวบ่าวเตียจะเขียนสมมติให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเบิ่งครับครับตอนนี้เราตัวที่สามครับบปูจะให้เด็กเลยครับตัวที่สามครับ ครับ บ่าวเตียจะพาไปลงตัวที่สามครับ ครับเบิ่งแม่นกันนะครับผมท่านผู้ชม เป็นเด็กหกบ่ครับ ครับตัวที่สามนี่ครับครับ ครับเป็นเด็กสามนะครับท่านผู้ชมครับ ครับตัวที่สามนี่ครับ ครับเบิ่งชัดๆนะครับตัวที่สามครับ ครับห้าเจ็ดสามครับ ครับบ่าวเดินทางมากราบไหว้จุดธูปขอเลขกับปู่ท้าวเวสสุวรรณครับหมดก่อนกันเลยสี่หนึ่งกับสี่หกครับครับ บ่าวเดินทางมาอีกครั้งหนึ่งมากราบไหว้จุดธูปขอเลขไปฝาก เอฟ ซี ครับครับ เลขตัวเลขครับหาเจ็ดสามเลยครับ ครับกลับไปกลับมาครับสามเจ็ดหาครับหาสามสามหาหาเจ็ดเจ็ดหาครับสามเจ็ดเจ็ดสามครับปากกามาจดไว้ครับแคปหน้าจอไว้ครับครับความเสียส่วนบุคคลครับโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมครับครับบ่าวเตียตามตัว ตามตัวตรงมาติดตามตัวฝาก เอฟ ซี ครับครับวันที่หนึ่ง วันที่สิบหกครับ ครับสิงหาสองห้าหกเจ็ดครับครับเป็นแนวทางรัฐบาลจากกินแบงครับครับเอาไปลองเมืองนะครับครับเอาไปลองเมืองครับครับบ่าวเตียตามตัวตรงก็ มีคลิปมาฝากท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ฝากท่านผู้ชมกด ไลค์กดติดตามให้บ่าวเตียสามตัวตรงเลยครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ